โอ้โหครับ โอ้ที่คอนโดผมนะครับ สุดยอดครับ มีคนขี่ เอส อาร์ ตัวฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับ ที่ เอส อาร์ ผลิตออกมาขาย มันโหคลาสสิกมาก นี่ฮะ สีมันก็จะเป็นแบบ two-tone แล้วก็ไล่สีเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะครับ ล้อเนี่ยก็จะเป็น สีทอง ตอนนี้มันจะเหมือนมีตัวนี้ฮะ ตัวที่ใช้ดัก พวกเนี่ย พวกควันพวกมลพิษเนี่ย เพราะว่ามันต้องเข้ากับตัว Euro โฟร์ นะครับ แล้วก็เครื่อง เครื่องนี้เนี่ยขายมา สี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าก็มีการปรับ เอ่อ ปรับแต่งเนี่ยเป็นระยะระยะนะครับ อย่างตอนนี้ก็ไม่ใช่คาบูแล้ว เป็นหัวฉีดแล้ว แต่ยังเป็นหม้อลมสูบเดียว สูบโตอยู่ดีครับ เป็นตัว สี่ร้อย นะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นดิสเบรก นี่นะครับ ดิสเบรกตัวนี้ก็มีการปรับ ปรับจากตัวเดิมแล้ว โห จานใหญ่มาก แล้วก็กระบอกโช้ค อืม ก็เป็น telescopic ธรรมดานะครับ แต่ว่ามียางหุ้มโช้คเนี่ย เขาจะไม่เหมือนตัวของผม ของผมไม่มียางหุ้มโช้คนะครับ ส่วนล้อหลังก็เป็นดรัมเบรก นี่นะครับ สวยงามมาก คันนี้เดิมๆเลยโหผมว่าเดิมๆก็สวยมากแล้ว สุดยอดครับ สุดยอดมาก อ๋อ ตอนนี้มันอาจจะมืดไปนิดนึง สีก็อาจจะดูไม่ชัด แต่เดี๋ยว ถ้าเกิดตอนเช้ามาแล้วยังเห็นคันนี้อยู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ส่วนตอนนี้ก็โอ้โห สุดยอด สวยงามมาก นี่นะครับ จอดข้างกันเลย ระหว่างคุณปู่ กับคุณหลานนะครับ เป็นไฟกลมเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นคลาสสิกแท้ๆ ส่วนของผมเนี่ยจะเป็นลักษณะนีโอคลาสสิกมากกว่า ก็คือเอาตัว เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เนี่ย มาเปลี่ยน subframe หลัง มาเปลี่ยนถังน้ำมัน มาเปลี่ยนไฟหน้านะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์ตกแต่งนิดหน่อย แต่ว่าเครื่องอ่ะมันก็คือเครื่อง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด แต่คันนี้เนี่ย โอ้โห มันเป็น SR สี่ร้อย แท้ๆครับ นะฮะ ทุนนี้ก็คุณปู่กับคุณหลานเนี่ยจอดคู่กันทุกวัน เดี๋ยวจะต้องทำความรู้จักกับพี่เขาสักหน่อย ว่าใครเอ่ยที่เป็นเจ้าของ SR สี่ร้อย ส่วนของเรา ฟืบ เดิมๆเหมือนกันครับ เราก็มีแค่ใส่กาดหม้อน้ำ ที่เหลือเดิมๆหมดเลย แต่เดี๋ยวพอหมดระยะ สองหมื่น โลหรือว่าสองปีแล้วที่หมดระยะประกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มแต่งกัน ก็อาจจะใส่อย่างแรกเลยใส่ที่หุ้มโช้คอะแบบเหมือนให้เหมือน เอส อาร์ แล้วก็ อาจจะเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนกระจก เปลี่ยนเบาะ เปลี่ยนโช้คหลัง เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนที่พักเท้าหลัง เปลี่ยนแม่งหมดเลยครับ ทำท้ายทรงท้ายสั้นนี่อะไรให้หมดเลย โอ้โห สุดยอดครับ แหม เอส อาร์ คันนี้เนี่ย สวยงามมาก ตัวฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนี่สีสันสุดยอดจริงๆ นี่ฮะ เสียดายไฟมันมืดไปหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าลงมาอีกทีแล้วเจ้าของเขายังไม่ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันอีกทีนะครับ